อ่าครับ ใช้น้ำน้ำอุ่นล้างครับไม่ใช่แปรงสีฟัน ครับ ครับ เห็นเห็นมีคราบขึ้นอยู่ครับ เป็นเม็ดเล็กๆหมาก็เห่าครับ ล้างพระ หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า เยี่ยมรอยแตกครับเนี่ยนี่ อืม เห่ากล้วยเห่าอะไรลูกไม่เอา โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นของแท้จริงอะสิบล้านมาทำอย่างเงี้ยเหลือสิบบาทจริงครับดูที่ความไม่รู้ ช่างมันช่างแม่ง อืมครับ สีดำๆเห็นครับ เห็นครับดำๆอ่ะ ไม่ใช่คราบนะผมไอ้เล็บเล็บขี้เล็บครับผม นะโอเคเดี๋ยวซับด้วย กระดาษทิช สึกเงียบ ทิชชู่ พอเลยซับไปเลย เดี๋ยวมาดูกันครับเป็นภาพนิ่ง